เปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน มาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหาชมบรรยากาศทุ่งนาสวย บรรยากาศป่ายูคาทุ่งนาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮาพาเที่ยวทุ่งนามื้อนี้พี่น้อง มีวัวพร้อม มีวัวด้วย ชมบรรยากาศทุ่งนาผู้ใดอยากได้มาเอามาซื้อเอา มีวัวด้วยของแม่อ่อน สวยงามสวยงาม โอ้วัวงามเขามาผูกไว้ วัวงามพาชมบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาคลิปนี้ บรรยากาศทุ่งนา สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา โอ้โหได้ไหม บรรยากาศสวยเถียงนาเขาเจ้า มีเถียงนา บรรยากาศทุ่งนามีนกด้วย บรรยากาศทุ่งนาสวยงาม ที่ฟ้าบ่มีก่อน ห้องนี้ท้องฟ้าโล่ง ท้องฟ้าโล่ง โอ้นก นกนกนก มาชมนก นกกดนกกระปูด นกกระปูด พาเที่ยวทุ่งนาบ้านเฮา เดินป่า ทุ่งนา พาชมธรรมชาติ ช่วงนี้ดูป่าทุ่งนาไปก่อน ดูป่าทุ่งนาสวยงามไปก่อน ป่าทุ่งนาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา พาเที่ยวป่าทุ่งนาไปก่อนช่วงนี้ เพราะไม่ได้ขึ้นเขา ยังไม่ได้ขึ้นเขา ชมป่าทุ่งนา ธรรมชาติ บ้านเฮาไปก่อนโอ้ ป่าทุ่งนาสวยงามธรรมชาติ ป่าทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศสวย โอ้บ่าวผู้ใดเว้น พาเที่ยวป่า ทุ่งนาสวยงามธรรมชาติ ทักทายทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พาชมป่าธรรมชาติบ้าน ทักทายมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พาชมบรรยากาศทุ่งนาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา หน้าร้อน หมดหน้าหนาวแล้ว มีว่าว เอาคนใครว่าวมาทิ้งไว้ หางว่าว มีเชือกด้วย ของพระ อ้าว พาชมบรรยากาศต้นยางใหญ่ ต้นยางใหญ่สวยงาม ธรรมชาติ ป่ายาง สวยงาม สวยงาม อ้าว มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร